รอดไหมเนี่ยสภาพแบบนี้
มีปลาจีนนะตอนนี้ไอ้นี่กำลังเข้านวลจันทร์เข้ามา2-3 วันแล้ว
อ๋อนนจันทร์เข้าลงตอนนี้
เขาได้นวลจันทร์กันคนละ4 ตัว
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกคนครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับที่ช่อง PM Channel วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปตกปลากันอีกเช่นเคยครับ ส่วนวันนี้ผมยังไม่มีจุดหมายเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นวันหยุด แต่เราก็ได้เล็งพื้นที่ไปแล้วแหละ 2-3 ที่ แต่วันนี้ผมจะไปทางเขตพื้นที่บางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่จะเป็นหมายรูปแบบไหน การตกปลาจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวรอติดตามชมกัน วันนี้ก็จะไปกัน แบบสไตล์ชิวๆเหมือนเดิมครับ ส่วนเรื่องปลาก็ <laughs> ไม่รู้จะแห้วเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้จะแห้วบ่อยหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนสภาพอากาศฝนเมื่อคืนฝนตก ส่วนวันนี้เราจะ มีหมายดีๆให้ลงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว ผมเล็งไว้3ที่เป็นในเขตพื้นที่บางไทรแหละแต่เป็นหมายธรรมชาติแล้วก็เป็นหมายแม่น้ำ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 แล้วก็เดี๋ยวกำลังออกเดินทางจากบ้านไปก็ไม่ไกลมากครับสำหรับหมายนี้จากบ้านผมก็ประมาณ 30-40 กิโล ก็ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมพี่ๆนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงหมายกันแล้ว เป็นบ่อตกปลาบางไทรนะครับเป็นบ่อโจ๊กบางไทรที่ผมมาในวันนี้ เป็นบ่อขุดหน้าดินธรรมชาติครับ ที่บ่อโจ๊กบางไทรตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้ว อาจจะเป็นที่แรกและก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาลอง บ่อนี้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเบื้องต้นกันก่อนอันนี้ผมก็เพิ่งมาถึงก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ลง จากรถเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์จากรถตอนนี้ก็กางร่มกันแดดกันฝนบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว เราเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จก็เดี๋ยวลงเบ็ดกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ว่าวันนี้เราจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็คือ มันเป็นบ่อธรรมชาติความแน่นอนของธรรมชาติก็คือ เราไม่รู้ว่าปลาอะไรจะกินสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะแห้ว หรือจะหาบสำหรับวันนี้นะครับส่วนมากแล้วตอนนี้แห้วนะครับแห้ว ก็เดี๋ยวมาตามชมกันเรื่อยๆ อันนี้ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ครับผมไปลุยกัน ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนไม่ตกวันนี้ กลัวแต่ฝนอย่างเดียววันนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมาวันนี้ก็ ลงเม็ดตั้งแต่ตอนเดินทางมาเลย พอเข้ามาถึงบ่อก็เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะเพราะว่ากางผ้าใบเสร็จแล้วเพิ่งมาถึง โอเคครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับสำหรับ บ่อโจ๊กบางไทรที่นี่เราจะมีผลงานสวยๆให้ชมหรือเปล่า ไปครับ
คนเคยแล้วมันเหมือนเดิมลูก
ช่วงนี้เงียบแล้วลุง
มันก็ไม่เงียบนะเขาก็ได้กันทุกวัน
หรือว่า
แต่ว่าอากาศอย่างนี้มันดูดิ มัน
ส่วนมากได้ปลาอะไร
ก็ไปมีปัจจีนนะตอนนี้ไอ้นี่กำลังเข้านวลจันทร์เข้ามา2-3 วันแล้ว
อ๋อนนจันทร์เข้าเหรอลุงตอนนี้
ก็ได้นวลจันทร์กันคนละ4 ตัว แต่ไซส์ยังไม่ใหญ่นะไซส์ขนาดนี้โลครึ่ง2 โล ไซส์ ได้ทุกวันเลยนวลจันทร์น่ะ
อืม
แล้วในเมื่อเช้ามันได้ตะโกกหลายตัวแล้วเนี่ยตะโกกเข้ากับนวลจันทร์
ต้องลองมา เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
นี่ว่าอากาศอย่างนี้มันจะกินหรือเปล่าอากาศดูปิดครึ้มอย่างเงี้ย แต่จะไม่มีแดด
ฝนมันตกเมื่อคืนผมนึกว่าวันนี้จะตกหนักเลยนะที่แรกอะขี่รถมาอ้าวฝนลงเม็ด
มันก็อย่างเงี้ยปอแปะปอแปะปอแปะไปอย่างเงี้ย เอาลูกไม่
โอเคครับ
เอาเลย
กินข้าวยังลุงมากินข้าวด้วยกัน
เฮียกินแล้วกินแล้วลูก ตีสี่กว่าตาก็อิ่มแล้ว
<laughs> นี่ไงครับ จะรอดไหมเนี่ยสภาพแบบนี้ กำลังจะลงเบ็ดแต่ฝนมาแล้ว <laughs> ลมแรงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลย ครับผมตอนนี้ ผมลงเบ็ดไป3คันนะครับตอนนี้เพราะว่า รอเช็คสภาพอากาศก่อนเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศ ลมแรงมากครับลมแรง คือฝนเหมือนฝนจะมานะแต่ลมมันพัดไปแล้วแหละตอนนี้แต่ก็ยังมีลมหลงเหลืออยู่ พัดฝนไปแล้วแต่เหลือลม ตอนนี้ก็เราน่าจะโดนผักตบด้วยตอนนี้ ผมก็เลยลงเบ็ดไปก่อนนะ3คันตอนนี้ ลงเบ็ดไปแล้ว3คัน เดี๋ยวก็ รอดูสภาพอากาศอีกที ว่าเราจะลงเบ็ดได้เต็มที่กันหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะเพราะว่าผมตั้งใจจะลงทั้งหมด5คัน แต่วันนี้มัน สภาพอากาศมันไม่เป็นใจเท่าไหร่ ก็เลยเลือกที่จะลงไปก่อน3คันวันนี้ เดี๋ยวรอดูสภาพอากาศอีกที ว่า แดดจะออกหรือเปล่าวันนี้นะ เพราะว่าฝนมันโดนพัดไปแล้วแหละเมฆฝนโดนพัดไปแล้วก็เหลือแค่ลมตอนนี้ลมแรงมากครับตอนนี้ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะลงเบ็ดได้เต็มที่สักเท่าไหร่ เดี๋ยว ช่วยลุ้นกันอีกที <laughs> ว่าวันนี้เราจะได้ลงเบ็ดเต็มที่หรือเปล่าเรื่องปลาเดี๋ยวก็ลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะกินไหมแต่เรื่องสภาพอากาศเดี๋ยวเราลุ้นกันก่อนว่าวันนี้เราจะได้ลงเบ็ดกันไหม โอเคครับก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกัน <laughs> เรื่อยๆก่อนเลยสำหรับวันนี้ว่า สภาพอากาศจะเป็นใจไหม เพราะว่าฝนจะมาแล้วด้วยลมมาโอเคครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์รอดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วนะครับตอนนี้ ผ่านครึ่งวันแล้วสำหรับทริปนี้ การตกปลาหน้าดิน บ่อบางไทรนะครับ กว่าจะได้ลงเบ็ด ครบนะวันนี้ต้องรอฝนรอลมผ่านไป ก็เดี๋ยวเราตีได้ไปแล้ว 2-3 ไม้แล้ว ก็ยังไม่เจอตัวก็มีติดลูกปลาสวายมาตัวหนึ่งก็เป็น ไม่รู้ติดตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าลมมันแรงนะครับ ยังพอมีเวลาอยู่ประมาณครึ่งวัน ถ้าฝนไม่ลงอีกนะครับ ก็เดี๋ยว คงจะได้ตัวอยู่ แต่ไม่รู้จะได้ปลาอะไร <laughs> มาตามลุ้นกันดีกว่า ว่าวันนี้จะมีผลงานไหม กับบ่อบางไทรจุดนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยมาเราก็เลาะมาเรื่อยๆเพราะว่าช่วงเช้าคนมาลงกันเยอะมากครับสำหรับวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ก็ถือว่ามานั่งตกปลาแบบชิวๆครับบรรยากาศวันหยุด วันนี้แดดไม่แรงก็ไม่ร้อนนะอากาศไม่ร้อนแล้วก็นั่งได้อยู่ทั้งวัน มันจะมีลมพัดตลอดก็แดดไม่แรงวันนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนแบบชิวๆนะครับสำหรับวันนี้ แต่ถ้าได้ปลาก็ถือว่าเป็น รางวัลของเราแล้วกัน อาจจะรอดแห้วถ้าได้ปลาวันนี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่า จะมีปลาให้เราสักตัวไหม สำหรับบ่อโจ๊กบางไทร แต่คุ้มแล้วครับบรรยากาศวันนี้ชิลๆเลยบรรยากาศลมเย็นสบาย สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาตกปลาบ่อนี้ ก็ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ถ้ามาคนเดียวจะอยู่ที่50 บาทค่าจอดรถอีก100 บาทนะครับสำหรับที่นี่ ประมาณนี้ครับ สำหรับผู้หญิงเขาจะไม่เก็บค่าตก ก็ ผู้ติดตามก็จะไม่เก็บก็จะเก็บเฉพาะคนที่ตกปลาประมาณนี้นะครับคร่าวๆค่าใช้จ่ายสำหรับมาตกปลาบ่อนี้เป็นบ่อธรรมชาติครับเป็นบ่อธรรมชาติ มีให้ลุ้นอยู่แล้วแหละผมว่า ถ้าสภาพอากาศถ้าแดดมันออกช่วงบ่ายนะเพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งวัน ยังไม่เจอแดดครับเจอแต่ลมกับฝนวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกัน ว่าเราจะมีผลงานไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดกันนะครับวันนี้ เพราะว่าปลาไม่เข้ามาเลย ก็เดี๋ยวเราลองขยับ เข้าไปข้างในอีกหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวเปลี่ยนจุดลงกัน เพราะว่าไม่มีต่อเลยครับครึ่งวัน เงียบกิ๊บครึ่งวัน แต่ก็เราตีเบ็ดแค่ 3-4 ไม้เอง ปลายังเงียบอยู่เลย เดี๋ยวเราลองขยับเข้าไปข้างในอีกหน่อยหนึ่งดู ว่า พอจะมีที่ลงอยู่ข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดครับเดี๋ยวย้ายหมายย้ายจุดลงเบ็ดอีกที เดี๋ยวย้ายเข้าข้างในนะครับ ย้ายขยับเข้าไปข้างในที ครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับเบ็ดกัน แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนจุดกันแล้ว ตอนนี้ก็ขยับจุดกันอีกนิดหน่อย เพราะว่าจุดเดิมปลาเงียบครับ ปลาไม่มีกินเบ็ดเลยไม่มีตอดเลย เดี๋ยวเราลองขยับเปลี่ยนจุดกันดูก่อน เราก็ผ่านไปครึ่งวันละ เป็นจุดประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราขยับจุด ขยับเข้ามาตรงหัวโค้งหน่อยนึง มาดูกัน ขยับเปลี่ยนจุดแล้วจะมีปลามากินเบ็ดกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงเบ็ดเลยสำหรับจุดใหม่ ก็ยังเป็นหมายเดิมอยู่นะแต่เปลี่ยนจุดขยับจุดมาอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ขยับเปลี่ยนจุดกันละ เดี๋ยวเราลองลงดูสัก 4-5 คันเหมือนเดิม ว่า เพราะว่าน้ำลึกนะครับฝั่งนี้น้ำน่าจะลึกพอสมควร เดี๋ยวมาตามลุ้นกัน ก็ยัง พอมีลุ้นอยู่เหมือนเดิม <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ แดดมันเริ่มจะออกแล้ว พอแดดเริ่มจะออกก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า วันนี้จะมีปลามากินเหยื่อเราหรือเปล่านะครับ ก็ ยังไงก็ต้องลุ้นกันเพราะว่าธรรมชาติครับธรรมชาติมัน อยู่แล้วครับ มาแล้วแต้มแรกของเรามาแล้วจ้า ไม่รอดครับเกือบตายตายแล้วมั้งเนี่ย โก เป็นเม็ดโฟมนะครับตะโกก ตัวไม่ใหญ่มากประมาณนี้ นับเป็นแต้มละ <laughs> ตะเพียนหางแดงอยู่ในปลาน้อยไง
ปลากระมัง
บอกแล้วตอดตอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขนาดเบ็ดเบอร์ใหญ่มันยังกินได้เลย ปลาตะเพียน
แต่งี้ดีอย่างบ่อปลามันธรรมชาติ
ใช่ครับ
กินก็อร่อยรสชาติเนื้อมันอร่อย
ปลาตะเพียน ตอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เงียบปิดนะฟังมือเนี่ยเงียบปิดนะ
ปลาตัวเล็กกิน ตะโกกมาอีกแล้ว นี่ไงเจอตะโกก แอบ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  เป็นปลาตะโกกครับตัวเล็กนิดเดียวเอง ตัวไม่ใหญ่ อันนี้ปล่อยนะครับตัวไม่ใหญ่ ปลาตะโกกตัวเล็ก โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ ก็ยังไม่ถือว่าแห้วนะครับก็ยังมีตัวเล็กๆ 4-5 ตัวให้ชมอยู่สำหรับ หมายบ่อบางไทรที่นี่ ก็ยังพอได้สนุกครับตั้งแต่เปลี่ยนจุดลงมาก็พอได้สนุกอยู่สำหรับทริปนี้ น่าจะมีแมตช์แก้มือครับสำหรับทริปนี้นะ สำหรับบ่อนี้ก็น่าจะมีทริปแก้มือให้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสัปดาห์ไหน ก็เดี๋ยวรอว่างอีกทีครับก็เดี๋ยวก็ต้องมาลองกันอีกทีเพราะว่าวันนี้อากาศไม่เป็นใจครับฝนตก ก็ตอนนี้ก็เริ่มตกอีกแล้ว ต้องเก็บเบ็ดกลับแล้วสำหรับทริปนี้ สำหรับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจสำหรับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนลุยที่ไหนก็เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยว ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ